ก็คือปัญหาเรื่องของริ้วรอยนะคะปัญหาเรื่องของริ้วรอยปัญหาเรื่องของริ้วรอยเกิดจากอะไรเกิดจากที่ผิวขาดคอลลาเจนและอีลาสตินแต่อันที่จริงแล้วผิวเราเนี่ยเขาบอกว่าจะเต่งตึงจะกระชับอยู่ได้มันต้องการสารอยู่สามตัวด้วยกันที่อยู่ใต้ผิวหนังตัวแรกคือคอลลาเจนตัวที่สองคืออีลาสตินและตัวที่สามคือซิลิคอนนะคะ คอลลาเจนกับอีลาสตินเป็นเส้นใยที่ร่างเป็นร่างแหพันกันซิลิคอนเป็นตัวที่ไปยึดให้ร่างแหคอลลาเจนแน่นหนาขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าชั้นหนุนผิวแน่นหนาเซลล์ผิวด้านบนมีชั้นหนุนผิวที่แข็งแรงจะไม่เกิดริ้วรอยค่ะถ้ามีสามตัวนี้รับรองช่วยได้แน่ๆมาดูผลิตภัณฑ์ในกลุ่มกรามาลัสบูเต้ถ้าพูดถึงกรามาลัสบูเต้ปุ๊บสารสำคัญที่เราจะต้องรู้จักคือตัว Radiant ซี อาร์ แล้วถามว่า Radiant ซี อาร์ คืออะไรคะ ทราบไหม โอ้โหแย่งกันตอบไม่ต้องแย่งกันตอบก็ได้ค่ะมันคืออะไรคะ มันคือตัววิตามินซีหรือว่าสเตซีห้าสิบของเรานั่นแหละในสูตรดั้งเดิมใช่ไหมคะเอามาพัฒนาโดยการที่เพิ่มสารตัวหนึ่งเข้าไปนั่นคือตัว โคเอนไซม์ อาร์ หรืออีกชื่อหนึ่งคือวิตามิน H หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า ไบโอตินโอ้โหเก่งมากเลยสามชื่อแต่คือตัวเดียวกันพอรวมกันออกมาเป็นตัว Radiant ซี อาร์ แล้วมันจะมีผลในเรื่องของการปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสได้และในขณะเดียวกันช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังจึงช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ค่ะนั่นคือการทำงานของวิตามินซีเพราะวิตามินซีเนี่ยเวลาทากับผิวหนังมันทำหน้าที่สองอย่างหน้าที่แรกมันไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่ง ที่ทำให้ตัวเมลาโนไซต์ไม่ผลิตเม็ดสีออกมา อีกหน้าที่หนึ่งวิตามินซีมันไปกระตุ้นเซลล์ที่คอยสร้างคอลลาเจนกับอีลาสตินในผิวของเราเพราะฉะนั้นมันจึงช่วยลดปัญหาได้ทั้งเรื่องริ้วรอยและเรื่องของสีผิวนะคะแต่ทราบไหมคะว่าในชุดกรามาลัสบูเต้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มี Radiant ซี อาร์ ทุกตัวนะ มีตัวไหนบ้างที่ไม่มี Radiant ซี อาร์ จะมีใครตอบไหมไหนดูซิทุกคนมองหาภาพบนนี้จะตอบตัวไหนดีตัวไหนบ้างที่ไม่มี Radiant ซี อาร์ อ่า ตัวแรกเลยคือตัว White Off Lotion เพราะ White Off Lotion สารสำคัญคือตัว บี เอช เอ จำได้ไหมคะที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ตัวที่สองคือตัวอะไรคะ เมื่อกี้มีคนตอบมาแว่วๆถูกแล้วมีภาพอยู่บนนี้ด้วย eye balm มีค่ะ เออ eye balm มี ตัวเซรั่มยกกระชับตัวเซรั่มยกกระชับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่มี Radiant ซี อาร์ และยังไม่หมดมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในกลุ่มกามาลัสบูเต้เหมือนกันไม่มี Radiant ซี อาร์ และไม่มีภาพอยู่บนนี้ด้วย เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ ทำความสะอาดผิวหน้า Deep Cleansing Oil ค่ะนะ Deep Cleansing Oil ในกลุ่มกามาลัสบูเต้แน่ๆมันต้องเป็น oil ใช่ไหมคะ คือน้ำมันเป็นตัวประกอบหลัก และน้ำมันอะไรบ้างคะที่อยู่ใน Deep Cleansing Oil ทราบไหม น้ำมันอะไรเป็นน้ำมันหลักตัวแรกเลยคะ ช่วยในการทำความสะอาด น้ำมันมะกอกนะมีน้ำมันมะกอก และน้ำมันอะไรอีก ถั่วชนิดหนึ่งโอ้โหใบ้คำสุดฤทธิ์ ถั่วแมคคาเดเมีย น้ำมันจากแมคคาเดเมีย และตัวสุดท้ายคือน้ำมันโจโจบาสามตัวนี้ค่ะน้ำมันมะกอก น้ำมันแมคคาเดเมีย และน้ำมันโจโจบาสามตัวที่ทำหน้าที่ในการช่วยดึงพวกเครื่องสำอางที่มันต้องอาศัยน้ำมันมาเป็นตัวทำละลายให้หลุดออกนะคะ มันถึงช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดได้เต็มที่ นอกจากนั้นเนี่ยในกลุ่มตัวที่ช่วยลดริ้วรอยนะคะ ก็มีทั้งตัว Youth Regain ให้เลือกหรือว่าตัว Regenerate ก็ได้ แต่อย่างที่บอกว่า Youth Regain เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่ริ้วรอยยังไม่เยอะมาก เป็นระยะแรกๆ แต่ถ้าใครริ้วรอยเป็นประเภทระยะสุดท้าย Youth Regain จะเอาปัญหาเรื่องกระฝ้าหรือปัญหาเรื่องของ